สวัสดีครับ วันนี้ครู มา เลิกเรียนนะครับ เดี๋ยวรอกิจวัตรประจำวันของน้องภูคือ รอพี่ชมครับพี่ชมสวดมนต์อยู่
พี่ชมเข้าแถวอยู่ใช่ไหม ทำกิจกรรม หลังเลิกโรงเรียนอยู่ ส่วนน้องภูอยู่อนุบาลคุณครูไม่ให้ทำ ก็เลยต้อง
อนุบาลสามครับ
อ่า ก็เลยต้องได้นั่งรอพี่ชม อย่างนี้ทุกวันเลย นั่งอยู่ข้างหนทางได้พี่น้องนี่บรรยากาศ ข้างถนน ข้างโรงเรียน นั่งท่าเอื้อยเพิ่น
น้องกูก็ซื้อไก่มากินเลยครับ
ไหน อ๋อ วันนี้ได้กี่ชิ้น
หนึ่งชิ้นน้องเกลือ
มันจะตกแล้วนะ มันจะหล่นแล้วนะ
น้องปูเหลือตังมา
อ่า
สิบบาทครับ
อ่าวันนี้น้องภูเหลือตังค์สิบบาท ก็เลยได้กินหนึ่งชิ
อัน้ละสิบบาท
น อันละสิบบาท แต่ถ้าน้องภูเหลือตังค์ยี่สิบบาท น้องภูก็จะได้กินสองชิ้น
น้องปูชอบเก็บหนังมันไปกินนะ
หืม
น้องปูชอบกินหนังน้องปูก็เลยซื้อหนังออกไปกิน
แล้วมันจะหล่นนะแม่ว่า ถ้า ถ้า ถ้าหล่นลงนี้ไม่ได้กินอะไรเลยนะ ทำไมไม่กัดแทะกินเลยล่ะลูก ทำไมอะครับ โอ้ รถก็หลายหลาย เขาเจ้าเฮ็ด เขาเจ้าปิดถนนเส้นนี้ รถก็เลยเป็น วุ่นวายกันจั่งใดบุ รถหลายหลายพี่น้อง รถเป็นรถ เป็นรถติดติดกัน อ่ะ ใส่เสื้ออีกแล้ว อ่ะแม่ลืมภาษาบักลาเต โอ้ย พุ่นน่ะ อันนี้โป้ นิ้วกลาง เออ นิ้วได้แสบก็มัวเอา โอ้ย โอ้ นิ้วโป้ อื้อหือ ฟินไหมลูก อร่อยไม่เคยเปลี่ยนเลยใช่ไหม
วิ่งจับอร่อยที่สุดเลย
วิงแชบอร่อยที่สุดเลย แซ่บไปฮอดกระดูกเลยพี่น้อง
แต่ตอนนี้ กินตั้งแต่สองโมงเช้า
<laughs> แซ่บไปฮอดกระดูกเลย โอ้ย ฟิน มาแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งดูนั่นมาแล้ว แต่ละมื้อก็ได้ท่าแต่เพิ่นนี่แหละ
ชักกระบี่นะ
มาแล้ว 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 ไปไหนมา ฮะ
สวัสดีครับพี่เอามานะครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ